สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา นั่งที่สวนผ่อนคลาย grounding นะคะ จะเริ่มมา ออกนอกสถานที่แล้วก็ทำคลิปไปด้วยละ แต่ก่อนเป็นเจ้าแม่ทำคลิปนอกสถานที่เนาะในยุคที่ยังไม่มีอินฟลูเลยอะในยุคที่ยังไม่มี อินฟลูเนาะยังเรียกเป็นภาษาเก่าว่าเน็ตไอดอลนะคะ แล้วก็หายไปเป็น10 ปีเลย โผล่มาอีกทีก็วันนี้แหละค่ะที่เจอกันนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไปก็คือตื่นรู้ในแมทริก นะคะ วันนี้พาออกมา grounding นอกสถานที่ นะคะ เป็นส่วนใกล้บ้าน grounding คือการที่เราใช้ตัวเราเหมือนเสาอากาศ แล้วก็เป็นท่อพลังงานแล้วแต่คำศัพท์ที่เราจะเรียกนะคะ เราจะเป็นเสาอากาศก็ได้ เป็นท่อพลังงานก็ได้ เป็นภาชนะก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาตัวเราเนี่ยออกมาเป็น ภาชนะนั้น วัสดุนั้นนะแล้วแต่เอาเป็นว่า Lyicha เรียกตัวเองว่าเป็นสายดินแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นเสาอากาศด้วยรับสัญญาณจาก พลังงานในโลกใบนี้ พลังงานมิติที่สูงกว่า เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ มิติที่สูงกว่าเรา เพราะว่าโลกนี้ก็มีมิติทับซ้อนมากมายนะคะ พลังงานเหล่านั้นก็จะลงมาที่เรา เราก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาด ทำจิตใจให้มันเบิกบานนะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตเราข้างในกายเรา เพื่อที่จะทำตัวเอง ให้ เป็นกระแสนั้นๆ เช่นเรารับพลังงานดีๆเข้ามา เราก็ทำตัวเองให้ดีๆก่อน ทำตัวเองก่อนแค่คนเดียวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่เราทำให้ตัวเองดีๆเนี่ย มันก็จะเป็นออร่าหรือกระจายแสงหรือเป็นกระแสไฟฟ้าใดๆก็ได้ที่ออกไปสู่ผู้อื่นหรือคนใกล้ตัวหรือโลกใบนี้ หรือพลังงานต้นไม้หรือเป็น grounding เรารับพลังงานมา เราจัดการพลังงานตัวเองแล้วก็มอบให้กับธรรมชาติหรือผู้คน หรือให้กับตัวเองไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะมา grounding ก็คือการถ่ายเทพลังงานแล้วก็แลกเปลี่ยนพลังงานกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผ่านลมหายใจ ผ่านการมองเห็น ผ่านการตื่นรู้จากธรรมชาติ ตื่นรู้ข้างใน หรือจะเป็นผ่านการที่เราสัมผัสกับหญ้ากับดินกับต้นไม้ นะคะ หรืออยู่ใกล้ๆน้ำได้หมดเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ ตัวเราก็เป็นพลังงานที่สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนจน มันสามารถดูเหมือนเป็นอัตตา เป็นก้อนเนื้อ เป็นวัตถุได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน เป็นสสารที่มันหลอมรวมรวมตัวกันมากมาย จนสามารถเป็นมวลวัตถุ เป็นโลกกายภาพแห่งนี้ ให้เราได้มาอยู่อาศัยมาเกิดมาเห็น มามีความทุกข์ มามีชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ โลกใบนี้ก็คือมัน เป็นโลกวัตถุอะค่ะเป็นโลกเสมือนจริง แล้วก็เป็นโลกที่เรามาเล่นเกมมาเรียนรู้แล้วแต่บางคนเรียกโลกว่าเป็นโรงเรียนบางคนเรียกโลกว่าเป็นเกม บางคนเรียกโลกว่าเป็นสิ่งสวยงามแล้วแต่เลยนะคะมันจะมีหลากหลายมากทุกคนจะต้องตื่นรู้เป็นปัจเจกของตัวเองคือเป็นหนึ่งเดียวของตัวเองให้ได้อะว่าเราต้องมาตื่นรู้เรื่องอะไรมาทำภารกิจส่วนตัวเรื่องอะไรนะคะภารกิจจิตวิญญาณมันไม่ต้องเหมือนกันทุกคนแต่สุดท้ายต้องตื่นรู้เรื่องเดียวกันคือเรื่องการเป็นมนุษย์อาศัยในโลกนี้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องพลังงานหรือว่า ความเชื่อของแต่ละคนจะไปในทิศทางใดนะคะก็ต้องค้นหาเอาเดี๋ยววันนี้จะ grounding ไปด้วยและใช้ไพ่ทาโร่นะคะเปิดให้ทุกคนไปด้วยเป็นการพูดคุยสนทนาผ่านไพ่นะคะไม่รู้ว่านั่งตรงนี้กล้องจะไกลไปหรือเปล่าน่าจะได้ยินนะคะ เป็นการสนทนาตื่นรู้จิตวิญญาณผ่านไพ่เพราะว่าตัว Lyicha เองหลงไหลการดูดวงในสมัยมูเตลูในสมัยหลับไหลนะคะก็ชอบดูไพ่ทาโร่ชอบดูดวงมากๆทุกศาสตร์ทุกแขนงเลยแต่พอเรามาเรียนรู้ด้านการตื่นรู้จิตวิญญาณเราก็ใช้ทักษะ ตรงนั้นนะคะความชอบตรงนั้นมาปรับเปลี่ยนเรียนรู้ปรับปรุงให้ใช้ไพ่สื่อสารกับภายในของตัวเองจิตวิญญาณภายใน inner self ของเราตัวตนภายในนะคะหรือว่าจะเป็น higher self ของเราที่เรียกว่า higher self ตัวตนที่อยู่มิติสูงกว่านี้นะคะเรามาอยู่ในกายหยาบเป็นมิติที่ต่ำกว่านะคะเรื่องความถี่ต่ำความถี่สูงหรือมิติสูงมิติต่ำอ่ะถ้าใครที่มาสายนี้ใหม่ๆจะเข้าใจว่าเราอ่ะถูกด่าถูกว่าถูกเปรียบเทียบใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของระดับสูงต่ำอ่ะเหมือน แบตเตอรี่เราจะหมดแบตเตอรี่ต่ำอะไรอย่างเงี้ยแบตเตอรี่เราเต็มแล้วแบตเตอรี่สูงขึ้นประมาณนั้นนะคะก็คือคำศัพท์พวกนี้ถ้าคนที่มีอีโก้แล้วไม่ได้ศึกษาก็จะถูก รู้สึกว่าถูกต่อว่ายิ่งคำว่ามีอีโก้นะเป็นอัตตานะเราจะรู้สึกว่าเราถูกด่าใช่ไหมตื่นรู้แรกๆอ่ะเราจะทนไม่ได้ฉันไม่มีอีโก้หรอกนะฉันไม่ได้เป็นอีโก้อย่ามาว่าฉันมีอีโก้นะแต่พอเราเรียนไปถึงแก่นและ ลึกๆเข้าไปในจิตและวิญญาณโลกพลังงานเราจะหัวเราะกับคำนี้ค่ะเพราะเราคืออีโก้อยู่แล้วถ้าเราไม่มีอีโก้เราไม่สามารถมาเป็นคนเป็นมนุษย์มาพูดมาเจ็บปวดมาทุกข์มาโกรธมามีอารมณ์ใดๆได้เลยนะคะส่วนอัตตาก็คือตัวตนของเราถ้าเราไม่มีอัตตาเราไม่สามารถมาบรรจุพลังงานหรือจิตวิญญาณเราในกายนี้ได้เลยเราไม่สามารถมาเกิดในครรภ์มารดาเราได้เลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือเรื่องเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแก่นของศาสนาความเชื่อใดหยิบแก่นของมาหยิบแก่นของแต่ละที่มาทุกอย่างคือเรื่องเดียวกันนะคะส่วนพวกเปลือกหรือกระพี้เราก็ดูเป็นความบันเทิงในโลกนี้ไป มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าอุ๊ย นะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับข้อความตื่นรู้จิตวิญญาณของแต่ละคนที่เข้ามา ชมคลิปนี้โดยที่ไม่มีความบังเอิญโลกนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะทุกอย่างถูกจัดสรรออกแบบ create เป็นสถาปนิก ออกแบบชีวิตตัวเองกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองดูไพ่อันนี้ที่เด้งออกมาคือ Chariot ไพ่ Chariot หมายเลข7นะคะคือการขับเคลื่อนการไม่หยุดอยู่กับที่นะคะไม่หยุดนิ่งแล้วการที่เราเรียนรู้ทั้งทุกข์และสุขมาแล้วทุกคนนะคะเกิดมาไม่มีใครสุขอย่างเดียวไม่มีใครทุกข์อย่างเดียวทุกคนต้องมีทั้งสองอย่างแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกและมองไปเส้นทางไหนเราจะใช้ประโยชน์จากความทุกข์ความสุขที่เรามีเรียนรู้ตัวเองได้อย่างไรแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละปัจจุบันได้อย่างไรนะคะเพราะว่าทุกคนมีปัจจุบันเป็นของตัวเองมีอดีตและอนาคตเป็นของตัวเองแล้วอนาคตมันก็มี2แบบนะมโนเพ้อฝันกับอนาคตที่เราสร้างจากปัจจุบันเนาะแต่จริงๆมันไม่มีสักอย่างมันไม่มีจริงสักอย่างนะคะปัจจุบันจริงๆก็ไม่มีจริงแรกๆก็งงกับคำนี้ว่ามันไม่มีจริงแต่มันมีจริงๆนะหลายๆอย่างมันก็ต้องเรียนรู้ค่ะต้องใช้อาศัยวันเวลาและประสบการณ์และความเจ็บปวดความบอบช้ำมันจะยิ่งทำให้เราตื่นรู้ยิ่งเราเจออุปสรรคเจอความทุกข์เจอความผิดเจออะไรต่างๆโดยเราเนี่ยแหละเป็นคนทำผิดหรือใครจะทำผิดใส่เรายิ่งเราเรียนรู้เนี่ยเราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเราไม่วิ่งหนีเราไม่ต่อต้านเราสามารถยืนดูแก้ไขพิจารณาหรือกล้าพูดกล้าจัดการมันด้วยเจตนาหรือใจอันบริสุทธิ์เพื่อตัวเราเอง สถานการณ์นี้มันก็จะคือโรงเรียนวิชาเรียนหรือการบ้านหรือสิ่งที่เราต้องทำข้อสอบพอเราผ่านเราก็จะเจอเรื่องใหม่แล้วมันก็จะเบาบางลงหรืออาจจะเจอน้อยลงหรืออาจจะไม่เจอแล้วแต่เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนต้องเจอความทุกข์และสุขตราบใดที่คุณยังเป็นมนุษย์มีกายหยาบมีความเสื่อมมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีการวนเวียนว่ายตายเกิดคุณจะยังต้องมีทุกข์และสุขอยู่ในมิตินี้อยู่ในกายภาพนี้วันนี้ตัวลิช่าเองบอกว่าไม่มีทุกข์แล้วแหละฉันแก้ไขตัวเองได้แล้วเดี๋ยวมันก็มีค่ะเพราะเดี๋ยวเราก็ทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้เล็บฉีกเล็บหักเล็บดำแก่ขึ้นมีตีนกาเราจะมีเรื่องเครียดแล้วก็ทุกข์เรื่องใหม่ๆกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราเตรียมพร้อมจิตใจพลังงานและความรู้สึกของเราค่ะพลังงานมันก็บวกลบได้ตลอดเวลามันไม่ใช่บวกแล้วจะลบไม่ได้เลยหรือว่าพลังงานลบแล้วจะบวกไม่ได้เลยหรือพลังงานลบจะไม่ดีเลยยิ่งเราเสพพลังงานลบมาเท่าไหร่แล้วเราทุกข์เราอึดอัดเราไม่โอเคเราจะยิ่งอยากจะ ดีดดิ้นแก้ไขแล้วหลายคนนะคะเข้าใจผิดว่าเมื่อเจอทุกข์ไม่อยากเจอเลยหรือเจออุปสรรคไม่อยากเจอเลยยิ่งเมื่อไหร่ที่เราเจอทุกข์แล้วอุปสรรคนะแล้วเรารู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายเบื่อมากๆเหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าที่บอกว่า คนที่จะพ้นทุกข์ได้อะเราต้องอยู่มาจนเราทุกข์สุดๆแล้วเราไม่อยากจมอยู่ในความทุกข์นั้นแล้วเราก็จะเบื่อหน่ายมันถ้าเราเบื่อหน่ายมันเมื่อไหร่ให้ขอบคุณเลยนั่นแปลว่าเราจะเจอหนทางที่เราจะออกจากวงจรนั้นลูปนั้นหรือการวนแบบนั้นนะคะไปสู่การคลายกำหนัดคลายกำหนัดก็คือไม่หมายถึงเรื่องแบบ18บวกนะนั่นมันเป็นคำศัพท์ที่ผิดคลายกำหนัดในที่นี้หมายถึงเราจะได้คลายบ่วงคลายห่วง หรือคลายในสิ่งที่มันร้อยรัดและผูกเราเอาไว้ในทางด้านจิตและวิญญาณ เพราะจิตและวิญญาณคนละอย่างกัน แต่ว่ามันรวมตัวกันทำให้เรามาเกิดเป็นกายภาพ มาเกิดเป็นสรรพสัตว์หมาแมวหรือคนเทวดานางฟ้าในลูปเนี้ยในลูปสังสารวัฏเนี้ยค่ะมันเกิดได้หลายแบบ นะรวมไปถึงที่นั่งอยู่นี่เป็นคนที่พูดอยู่นี่ด้วย ชาตินี้ก็ได้มาเกิดเป็นคนคนนี้ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดอ่ะใบต่อไป ใบต่อไปจักรวาลอยากจะให้สื่อสารอะไรนะคะ ผ่านการ grounding นี้ The Sun นะคะ The Sun มีรูปเด็กและมีการขี่ม้าสีขาว แล้วก็พระอาทิตย์ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนะคะ เมื่อสักครู่ Inner Child หรือว่าจิตเด็กข้างในของดิฉันเดินมาและเห็นดอกทานตะวันที่คอตกเหี่ยวแล้ว แล้วเด็กจิตเด็กของฉันก็พูดออกมาว่า อ๋อ เพิ่งเข้าใจคำว่าดอกทานตะวันแปลว่าอะไร คือดอกไม้เนี้ยทานหมายถึงกินหรือรับประทาน ดอกไม้เนี้ยกำลังทานตะวัน ก็คือดอกไม้เนี้ยต้องการแสงแดดจากพระอาทิตย์ มันจึง ชูคอขึ้นมาได้นะคะ ถ้าพระอาทิตย์ไม่ส่องหรือว่าอาจจะปลูกไม่ดีหรือว่าร้อนจนเกินไปหรือแบบทำเลไม่ดีมันก็อาจจะคอตกและตายได้ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้เรื่องของกระบวนการของต้นไม้ชนิดนี้ แต่อยู่ๆก็พูด keyword นี้ขึ้นมาว่า ดอกไม้เนี้ยมันแค่ชื่อว่าดอกทานตะวัน แต่มันไม่ใช่แสงตะวันไง มันเป็นแค่ดอกไม้ที่ต้องการแสงจากตะวันเหมือนกัน ดังนั้นโลกใบนี้ต้องการความสว่างจากพระอาทิตย์ หลายคนมองว่าพระอาทิตย์อ่ะคือขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมจริงๆโลกเราเป็นตัวหมุนนะคะ พระอาทิตย์เขาก็หมุนเป็นสไปรัลหมุนแบบขึ้นแบบเนี้ยไปพร้อมๆกันกับ ระบบสุริยะของเราทุกอย่างมันหมุนแบบนี้ มันไม่ได้หมุนเป็นแบบนี้นะคะ มันก็หมุนขึ้นไปเรื่อยๆ แต่แค่มันช้ามากเราไม่สามารถมองออกว่าเราอ่ะหมุนอยู่ โลกของเราหมุนอยู่ตลอด เราก็หมุนไปตามโลกนะคะ แต่เรามีแรงโน้มถ่วง เรามีการออกแบบมาแล้วไงว่าเรานึกว่าเราตั้งอยู่ที่เดิม แต่จริงๆเราหมุนไปกับโลกค่ะ เราหมุนไปโลกนี้มีแกนกลางโลก ทุกคนอยู่รอบๆแกนกลางหมด โลกก็หมุนไปค่ะ หมุนไปแล้วเราก็เข้าใจว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นและตก และเราอยู่ที่เดิม จริงๆเราไม่ได้อยู่ที่เดิม แล้วโลกของเราที่หมุนไปเนี่ยก็ลอยอยู่ในอวกาศหรือตัว space time ลอยไปเรื่อยๆนะคะ แค่ว่าเรามองไม่เห็นและเราไม่ได้ออกไปอยู่ตรงนั้นไง เนี่ยค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ทั้งชาติภพ ทั้งเวลา ทั้งชีวิต อยู่ตรงนี้มา 3-4 ปีก็คิดว่าชีวิตเดิมๆ ไม่ไปไหนสักที แต่พอลองมองย้อนเรื่องของความคิดทัศนคติจิตใจ เราเติบโตตื่นรู้ตลอดนะคะ อันนี้คือไพ่แห่งเดอะซัน คือไพ่เติบโตตื่นรู้สว่างไสวเจริญรุ่งเรือง ถ้าความคิดจิตใจพลังงานโลกภายในเราเจริญรุ่งเรือง ชีวิตกายภาพข้างนอกอาจจะเหมือนเดิม แต่เราจะมีความสุขขึ้นค่ะ เราจะไม่จมและวน หรือบางทีเราอาจจะจมแล้วก็วนกับสภาพแวดล้อมเดิมๆ แต่เราก็อยู่ได้ และเราก็เลือกอยู่กับมันได้ นะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ ไม่ใช่ทัศนคติไม่ใช่อยู่ที่มุมมองแล้วนั่นคือปรุงแต่งนั่นก็คือสังขารมันอยู่ที่ตัวโลกภายในของเราต่างหากค่ะโลกภายในของเราเป็นยังไงอ่ะมันจะสร้างโลกภายนอกใช้คำนี้เลยนะโลกภายในเราเป็นแบบไหนจะสร้างโลกภายนอกให้เราได้พบได้เจอได้เห็น และโลกภายในเราเป็นแบบไหนจะดึงดูดโลกภายนอกเข้ามาแล้วเราก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมเจอเหตุการณ์นี้ทำไมคนนี้เข้ามาทำไมคนนั้นเข้ามา กว่าเราจะเข้าใจเราก็ทุกข์ไปแล้วเจอปัญหาไปแล้วพังไปแล้ว แต่ก็ดีค่ะมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราได้เข้าใจแม้ว่ามันจะเกิดเหตุไปแล้วพังไปแล้วแต่เราได้เข้าใจมันดีกว่าเกิดเหตุไปแล้วพังไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกอันนี้อาจจะน่ากลัวหน่อยนะคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่เรา โลกภายในเราเป็นแบบไหนอ่ะเราจะทั้งสร้างโลกภายนอกให้เราเห็นให้เราเจอถ้าเราเก็ตเราก็เคลียร์ภายในโลกภายนอกก็เปลี่ยน อันนี้เจอมากับตัว4ปีเอา365วันคูณ4ไปเลยเพราะลิช่าทำภารกิจจิตวิญญาณอยู่กับตัวเองเยอะมากทั้งๆที่ใช้ชีวิตปกติมีคนรักมีครอบครัวทำงานทำกิจกรรมใช้ชีวิตทำอาหารเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนซักผ้า มีสังคมมีเพื่อนมีกิจกรรมใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติแต่ก่อนเราส่งจิตออกนอก 1,000% แต่ตอนนี้ดึงจิตกลับมาข้างใน 8,000% ประมาณนั้นเลยอ่ะคือแบบจิตใจคือเราอยู่กับตัวเองเลยแก้ตัวเองแก้ปมแก้กรรมเก่าๆเยอะมากๆปลดล็อกตัวเองทั้งๆที่เรายังอยู่กับครอบครัวปกติแล้วคนรอบตัวเราแต่ก่อนก็คือจากที่ไม่เคยจะลงรอยกันหรือ เปลี่ยนไปตลอดอะความสัมพันธ์ มันพังตลอดอะตอนนี้ก็กลายเป็นคนรอบตัวเขาก็เปลี่ยนเฟืองเหมือนเฟืองที่มันหมุนน่ะมันหมุนต่อๆกันถ้าเฟืองตัวเราเป็นเฟืองอันนึงที่หมุนหมุนด้วยตัวของเราเองแก้ไขเราอะเฟืองที่อยู่ใกล้ๆกันมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยไง แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเราอะเราจะเอาแต่ข้างนอกทำอะไรให้เราอะมันไม่ได้เพราะแต่ละคนก็มีโลกภายในของตัวเองแต่ละคนก็หลับไหลของตัวเองแต่ละคนก็มีตื่นรู้ของตัวเองเราจัดการตัวเองได้โลกของเราก็จะเปลี่ยนรอบๆบางทีช่วงที่เราเคลียร์ไปมากๆแล้วก็จะมีบททดสอบเข้ามาทดสอบเรา ให้เรามองว่านี่โลกภายในของเราใช่ไหมเราก็มาแก้นี่เป็นกระจกที่เขามาให้เราส่องเห็นตัวเองใช่ไหมเราก็มาแก้ หรือถ้าแบบเราไม่เข้าใจว่านี่สถานการณ์ของใครจัดสรรเราก็ move ออกมาก่อน ออกห่างมาก่อนไม่ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ซ้ำๆซ้ำๆพอเราออกห่างออกห่างมาโลกภายในเราจะคุยกับเราได้เขาจะส่งเสียงส่งสัญญาณส่งข้อความให้กับเราเองนะคะอ่ะมาอีกสักใบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันละ สงสัยตัวจะหวานมากนะคะเป็นเบาหวานปะเนี่ย <laughs> มดมาไต่นะคะ หรือมดอยากจะมาหาเขาบอกว่าเราจะมีพลังงานเรียกนกเรียกผีเสื้อเรียกสรรพสัตว์สรรพสิ่งมานะคะ ใบสุดท้ายดูว่าจักรวาลอยากจะให้พูดอะไรนะคะ The Fool ค่ะปลดล็อกจิตวิญญาณปลดล็อกชีวิตให้มันเป็นอิสระ The Fool ก็คือเหมือนแกล้งโง่บางทีเราอะอย่าไปคิดว่าคำว่าโง่มันคือคำด่าเพราะการแค่เรามาเกิดและหลับไหลเราก็คือผู้โง่เขลาแห่งจิตวิญญาณแล้วแต่พอเรามาตื่นรู้จิตวิญญาณเราเป็นแค่ผู้มีปัญญาแล้วเราก็เลิกที่จะโง่เขลา คำว่าโง่ไม่ได้ไปด่าใครว่าโง่หรือฉลาดเก่งหรือดีไปกว่ากันแต่ความโง่เขลาคือความไม่รู้ไงอวิชชาแปลว่าความไม่รู้คือโง่เขลาทางปัญญาหลับไหลดับสนิทตามืดบอดอะไรแบบนั้นนะทางคำศัพท์อะนะเราก็ยกความถี่เราขัดเกลาเราทำให้เราเนี่ยตาสว่างขึ้นมาตาไม่มืดบอดเราหายโง่เขลา เราเป็นอวิชชาอยู่เพราะเราเป็นอวิชชาก่อนมาเกิดเนาะเราก็ค่อยๆปลดค่อยๆถอนอีโก้อัตตาความถี่ที่ต่ำๆของเราปรับขึ้นมาให้เราเปลี่ยนไปแค่ตัวเรา ยกความถี่แค่ตัวเราเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแล้วแต่เขาละแต่ทีเนี้ยถ้าเรามีเจอครอบครัวจิตวิญญาณด้วยกันเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองตามเราไปโดยที่ไม่ต้องบอกกันหรือทำตามกันนะแต่เขาจะเปลี่ยนของเขาเองแต่เปลี่ยนตามกันไงเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวจิตวิญญาณครอบครัวพลังงานหรือพลังงานมันไปช่วย support เปลี่ยนกันนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องเจอกับคนนี้ครอบครัวเราแฟนเราเป็นแบบนี้มันจะเป็นไปยันตายเป็นไปยันตายจนตายขนาดเรายังเคยหลับไหลเคยตื่นได้นะคะแต่ถ้าใครเขาจะตื่นไม่ตื่นอันนั้นเราก็ต้องทำใจนะมันทำใจยากมันก็ต้องทำใจเพราะสุดท้าย เราก็ต้อง ตื่นรู้อะค่ะเราก็ต้องขัดเกลาแล้วก็ยกระดับพลังงานตัวเองให้ได้ นะคะแต่รับประกันเลยว่าโลกรอบตัวเราเปลี่ยนตามเราแน่นอนเราแค่เปลี่ยนคนเดียวอย่างน้อยของขวัญที่ดีที่สุดคือตัวเราเปลี่ยน ของขวัญที่รองไปจากนั้นก็คือคนอื่นเขาเปลี่ยนตามเราเขาจะเห็นเองเขาจะรู้เองเขาจะไปสนใจชีวิตเขาเพื่อเปลี่ยนชีวิตเขาเองนะคะมันก็จะเข้ากันได้เองหรืออาจจะเข้ากันไม่ได้แล้วก็รักไร้เงื่อนไขไปค่ะถ้าเราคิดจะรักคิดจะเลือกเราก็รักไร้เงื่อนไขแต่ไม่ใช่ความแบกนะถ้าเรารู้ว่าเราเหนื่อยแล้วเราแบกเราก็อาจจะต้องหยุด โดยการที่หยุดทางพลังงานไม่ไปแบกใครมันแบกใครไม่ได้นะคะแม้กระทั่งตัวเราเรายังต้องเลิกแบกชีวิตตัวเองเลยว่าเราต้องแบบนี้เราต้องแบบนั้นเราต้องดึงดูดความร่ำรวยแบบนี้ก็ดึงดูดแบบผิดๆแบบมโนเพ้อพบ การดึงดูดการงานการเงินเราต้องเปลี่ยนจากโลกภายในเช่นกันนะคะว่าเราขาดแคลนไหมเราขัดสนอยู่หรือเปล่าเราหิวโหยเงินหรือเปล่าทั้งๆที่เงินมันมาไม่กี่ร้อยปีหรอกค่ะแต่ว่าเราเกิดกันมาเป็นหลายๆสิบรอบแล้วนะคะเราอาจจะไปยึดติดมันหรือเปล่าหรือหลงกลเกมของแมทริกหรือเปล่านะคะวันนี้ก็มาแนวแบบว่าตื่นรู้แมทริกเหมือนเดิมตื่นรู้ในเกมโลกมายานี้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามาในแนวธรรมชาติเนาะครั้งที่แล้วก็ หน้าปกเป็นแมทริกเลยนะคะวันนี้ยังไม่รู้จะไปทำปกแบบไหนนะคะแล้วถ้าใครอยากจะให้พูดเรื่องไหนหรือคอมเมนต์คุยกันได้นะเผื่อเป็นไอเดียในการพูดในคลิปครั้งต่อไปนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ